จากกรณีที่มีข่าวว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ได้ไปเที่ยววังเวียงแล้วดื่มเหล้าที่มีสารเมทานอลเสียชีวิตสองราย ล่าสุดวันนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วสี่รายนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวเดนมาร์กสองราย อเมริกันหนึ่งราย แล้วก็ออสเตรเลียหนึ่งราย แรกๆของข่าวนี้ที่ออกมาเมื่อวานนี้สื่อสังคมออนไลน์ก็มีกลุ่มคนลาวที่รักชาติก็ออกมาโต้แย้งนะครับ ด้วยข้อความเดิมๆอย่างเช่นไทยอิจฉาลาว ไทยกล่าวหาลาว แล้วก็ไหนล่ะหลักฐานนะครับ แต่ตอนนี้นะครับข่าวนี้ได้กระจายไปทั่วโลกแล้ว แล้วก็สื่อหลักของไทยกำลังจับประเด็นกันอยู่ แต่ว่าจะให้มีคลิปมีวิดีโอมีอะไรแบบเนี้ย อย่างที่บอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ประเทศลาวนะครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ประเทศลาว รัฐบาลลาวกำลังปิดข่าว ซึ่งถ้ามีแค่คนลาวอ่ะยังไงก็ปิดได้ แต่ตอนนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย ยังไงสถานทูตเขาก็ไม่ยอมนะครับ สำหรับคนลาวที่มาคอมเมนต์นะครับว่าไทยอิจฉาลาว ไทยสร้างเรื่องใส่ร้ายลาวนะครับ รออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวยังไงก็มีภาพมีคลิปออกมาแน่นอนครับ เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่มีนบุรีนะครับ ตอนนั้นก็เป็นซุ้มยาดองมีผู้บาดเจ็บ สามสิบสาม คน ก็เสียชีวิต สามสี่ คนนี่แหละ ที่เหลือก็บางคนก็หายแล้วล่ะ บางคนก็ตับพังไตพังตาบอดบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็การแพทย์เราค่อนข้างจะดีเนาะ ก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับผม แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่อยู่ในโรงพยาบาลโรงหมอหนึ่งร้อยสามของเรานะครับ ยังมีอีกหลายสิบคนนะครับ ที่กำลังอาการโคม่า แล้วก็ติดต่อประสานงานเพื่อที่จะนำข้ามมารักษาฝั่งไทยนะครับ สำหรับคนลาวที่อยากรอความกระจ่าง แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าไทยใส่ร้ายไทยกล่าวหาเรา รอแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวมีมาครับ ผู้สื่อข่าวกำลังเต็มสุวรรณภูมิเลย ทำเรื่องข้ามไปลาวอยู่ตอนนี้ รอรัฐบาลเราอนุมัติเท่านั้นแหละ